สวัสดีครับ วันนี้จะ พามา ต่อชั้นวางรองเท้านะครับ ก็จะมาดูพร้อมกันเลยเนาะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะ น่าจะนานนะดูแล้วเนี่ย <laughs> 10 นาทีแล้วมั้งเนี่ย นี่อะไรกันกระแทกหรือเปล่า โอ้เยอะเลยครับผม ครับเยอะขนาดนี้ น่าจะเป็นชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย โอเคนะครับผมก็ตรวจสอบคน สินค้าดูแล้วเนาะ นี่เป็นข้อต่อนะครับต่อในช่วง เอาเป็นว่า ดูแบบแป๊บนึงเนาะ มีข้อสั้นข้อยาว <coughs> มีขา มีอันใหญ่ด้วย อันใหญ่อันยาว มีอันเล็กอีกอันเล็กนี่น่าจะเป็นด้านหลังเนาะ แบบมีแค่นี้ ขอแยกประเภทออกก่อนเนอะ เพราะว่า ตอนนี้แต่นี้เหล็กใหญ่อันยาวๆมีทำไมมีอันเดียว อันนี้เป็นเหล็กสั้นเล็ก มีสั้นเล็กสั้นใหญ่ กลางยาว เดี๋ยวเราจะมาพิจารณานะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นข้อต่ออันนี้ น่าจะเป็นด้านข้างแบบนี้นะ เป็นชั้นวางรองเท้านะครับ ที่จะเคยประกอบแบบนี้นะครับ ยังไงล่ะทีนี้ นี่อันนี้สองอันนี้ยาวกว่ากัน น่าจะเป็น นี้น่าจะเป็นรูปสุดท้ายนะ เสียบใส่อย่างนี้นะครับ ก็ขอต่อเป็นชั้นๆก่อนเนาะ แน่นมากครับถือว่าคุณภาพดีมาก เป็นแบบเสียบเนาะน่าจะง่ายอยู่ แต่ว่าจะใช้เวลาหน่อยหนึ่งเพราะว่า เราไม่เคยต่อนะ